สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn เจอเจอกับอาจารย์การดาในทุกๆเดือนสำหรับการพยากรณ์ดวงชะตาทั้ง สิบสอง ราศี ในคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ประจำเดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของชาวราศีมีน ชาวธาตุน้ำที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน อาจารย์จะบอกในทุกๆคลิปนะคะ ว่าเป็นการทำนายดวงชะตาแบบโดยรวม ไม่ได้เฉพาะเจาะจงจะเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ อยากให้ทุกๆคนรับฟังเป็นแนวทาง รับฟังอย่างมีสติ อย่าไปงมงายนะคะ ถ้าฟังแล้วดีเราก็เก็บเอาไว้เป็นพลังงานบวกเพื่อทำให้เรามีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไป แต่ถ้าฟังแล้วมันไม่ดีก็อย่าไปคิดมาก อย่าไปกังวลเรานำสิ่งที่ไม่ดีเหล่านั้นไปปรับปรุงแก้ไข หาทางป้องกันจะดีกว่านะคะ และนำคำแนะนำดีๆของอาจารย์ไปปรับใช้ในชีวิตต่อไป ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่ามันจะดีหรือร้าย ล้วนแล้วมาจากการกระทำของตัวคุณเองทั้งสิ้น คุณทำดีก็จะเป็นผลดีต่อตัวของคุณเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ Guidance Energetic Movement Enlightenment Ganjiten Death The High Priestess Carnage สองถ้วยนะคะ เก้าเหรียญ The Hierophant เจ็ดเหรียญ The Moon แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ หกเหรียญ มาดูดวงโดยภาพรวมกันก่อนนะคะ จากการเปิดไพ่โดดเด่นในเรื่องของการได้รับความช่วยเหลือ การอุปถัมภ์ค้ำจุน ได้รับการดูแลเอาใจใส่ที่ดี ไม่ว่าคุณจะเจอเจอกับเหตุการณ์ร้ายๆอะไรมาก็ตาม จะมีคนคอยอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ให้กำลังใจคุณ คอย support คุณ ผลักดันให้สามารถก้าวเดินต่อไปข้างหน้าอย่างมีความหวัง ครอบครัวคนรอบตัวจะสนับสนุนคุณดีมากๆ คิดอยากจะทำอะไรก็มีคนคอยให้คำชี้แนะให้คำปรึกษาที่ดี หรือการที่คุณมีโครงการอะไรในหัวมากมาย คิดอยากจะทำ คุณก็ต้องศึกษาข้อมูล ถามผู้รู้ผู้มีประสบการณ์ ข้อมูลเราต้องแน่นนะคะ การที่เราจะลงมือทำอะไรสักอย่างเนี่ย ถ้าจะทำอย่างไม่รู้อะไรเลย กะจะไปเสี่ยงดวงเอา อันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ บางทีบางอย่างอ่ะมันก็ไม่สามารถที่จะลองผิดลองถูกได้ หาข้อมูลเยอะๆนะคะ ถามผู้รู้ผู้มีประสบการณ์ เพื่อป้องกันความผิดพลาดที่มันจะเกิดขึ้น ความสำเร็จเนี่ยบางทีมันก็ต้อง ต้องค่อยเป็นค่อยไป ไปทีละสเต็ปค่อยๆเติบโตอย่างมั่นคงนะคะ คุณเป็นคนช่างคิดช่างฝัน มีความคิดสร้างสรรค์ ไอเดียบรรเจิดเลยทีเดียว มีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะทำ ก็เลือกทำในสิ่งที่คุณชอบที่คุณถนัด เพราะจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว หรืออาจจะหมายถึงเป็นช่วงเวลาที่คุณขอพักกายพักใจเนื่องจากตัวคุณน่ะผ่านอะไรร้ายๆมาเยอะนะคะ ทำอะไรก็ล้มเหลว หมดกำลังใจ ท้อแท้สิ้นหวัง ก็พักได้นะ แต่ให้พักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราต้องลุกขึ้นมาใหม่ สู้ใหม่ อย่าหมดกำลังใจ อย่าหมด passion ในการทำสิ่งต่างๆ สิ่งที่มันผ่านมาแม้มันจะไม่สำเร็จ แต่อย่างน้อยเราก็ได้บทเรียนได้ประสบการณ์ที่จะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น ได้เห็นปัญหาที่แท้จริงนะคะ และสาเหตุที่ทำให้เราเนี่ยล้มเหลวด้วยนะคะ นำข้อผิดพลาดนั้นนะมาปรับปรุงแก้ไข แล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไป ก็จะทำให้คุณนะมีความรอบคอบมากขึ้น แล้วก็อย่าเบื่อหน่ายกับการเริ่มต้นใหม่นะคะ ก็ให้คิดซะว่าการเริ่มต้นใหม่ในครั้งนี้ เราจะสามารถไปได้ไกลกว่าเดิมอย่างแน่นอน พยายามมองโลกในแง่ดีนะ คิดบวกเข้าไว้ การคิดบวกมันไม่ใช่การหลอกตัวเองนะคะ แต่มันเป็นการเพิ่มพลังใจให้กับตัวคุณมากกว่า ทำให้มีแรงที่จะก้าวเดิน เดินต่อไปข้างหน้าเพื่อตัวเอง แล้วก็เพื่อคนที่คุณรัก ให้คิดซะว่าสิ่งดีๆกำลังรอคอยคุณอยู่ข้างหน้านะคะ เราต้องก้าวไปให้ถึงนะ ให้กำลังใจตัวเองเสมอ กำลังใจที่ดีที่สุดก็คือการให้กำลังใจตัวเองนะคะ แม้มีอุปสรรคปัญหาเข้ามาในชีวิต เราก็ต้องยิ้มสู้กับมันนะ ทุกปัญหามีทางแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยมันจะอยู่กับเราไม่นานหรอกนะคะ เดี๋ยวมันก็ไปนะ ปัญหาบางเรื่องอ่ะ มันจะคลี่คลายด้วยตัวของมันเอง แต่อาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักหน่อย คุณก็ต้องมีความอดทนที่จะผ่านปัญหาอุปสรรคเหล่านั้นไปให้ได้ แล้วก็ช่วงนี้นะคะตัวคุณ มีโอกาสได้ไปช่วยเหลือคนอื่นอยู่บ่อยๆหรือมีคนมาขอความช่วยเหลือจากคุณก็ได้นะคะการช่วยเหลือคนที่เขาลำบากกว่าเราก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะเราช่วยเหลือเขาเขาก็ช่วยเหลือเราคืนกลับมาแต่ก็ไม่ทุกครั้งไปนะการช่วยเหลือใครก็อย่าไปคาดหวังว่าเขาจะตอบแทนอะไรกลับมาให้ช่วยเหลือด้วยจิตบริสุทธิ์นะคะไม่ต้องคาดหวังอะไรทั้งนั้นนะเขาจะตอบแทนเราหรือเปล่าอันนี้ก็แล้วแต่เขานะคะเราทำด้วยใจก็พอนะก็ช่วยเหลือเท่าที่เราช่วยไหวอย่าช่วยเหลือใครเกินกำลังของตัวเองมิฉะนั้นตัวคุณนั่นแหละนะคะจะเดือดร้อนเสียเองถ้ามันเกินความสามารถเกินกำลังของเราเนี่ยก็ให้รีบปฏิเสธไปเลยนะคะไม่ต้องเกรงใจอ่าแล้วก็พยายาม ดึงพลังงานด้านดีเข้าหาตัวเองอยู่เสมอคิดดีทำดีเข้าไว้นะคะและบุญกุศลต่างๆมันจะเข้ามาหาตัวคุณเองโดยที่คุณไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยนะคะหาเวลาไปทำบุญทำทานไหว้พระเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตัวคุณแล้วก็คนในครอบครัวบ้างนะการทำบุญทำทานการได้ช่วยเหลือคนที่เขาลำบากกว่าเราก็จะช่วยเสริมดวงชะตาของคุณทำให้ความทุกข์ความยากลำบากอุปสรรคปัญหาต่างๆคลี่คลายไปได้ด้วยดีทำสิ่งใดก็จะราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอยู่เคียงข้างคุณเสมอช่วยให้คนรักคนเมตตาคุณได้รับความช่วยเหลือที่ดีนะคะมีโอกาสดีๆถูกหยิบยื่นเข้ามาในชีวิตคุณอยู่เสมอเจอเรื่องร้ายๆอะไรก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยคนดีเทวดาจะคุ้มครองนะคะดังนั้นชาวราศีมีนก็คิดดีทำดีเข้าไว้นะคะหากคุณคิดดีทำดีสิ่งดีๆก็จะมาหาตัวคุณนั่นเองคิดหวังอะไรก็จะได้เป็นอย่างนั้นนะคะสมหวังในทุกสิ่งที่คุณปรารถนาเดี๋ยวเรามาต่อในเรื่องของการงานนะคะ ช่วงนี้การงานของชาวราศีมีนจะเป็นยังไงบ้าง Wheel of Fortune The Star เจ็ดถ้วยนะคะ Queen ถือไม้เท้า สามเหรียญ เรื่องงานค่อนข้างดีทีเดียวนะคะใครที่คิดจะเปลี่ยนงานเปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนไปจากสิ่งเดิมๆที่คุณทำอยู่ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีมีโอกาสสำเร็จและเจริญก้าวหน้ามากกว่าเดิมมีอนาคตที่สดใสอย่างแน่นอนบางทีเราก็ต้องกล้าที่จะเปลี่ยนถ้าคุณคิดว่าสิ่งที่คุณทำอยู่มันไม่ตอบโจทย์ไม่มีความก้าวหน้ามองไม่เห็นความมั่นคงถ้ามันมีสิ่งที่มันดีกว่าเข้ามาก็จงคว้าโอกาสนั้นเอาไว้อย่าไปกลัวการเปลี่ยนแปลงนะคะเราต้องปรับตัวเองอยู่เสมอคนที่สำเร็จคนที่สามารถอยู่รอดได้ไม่ใช่คนเก่งหรือว่าคนที่แข็งแรงแต่เป็นคนที่สามารถปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงได้ดีที่สุดนั่นเองนะคะ เปลี่ยนเพื่อสิ่งที่ดีกว่าเดิม ส่วนใครที่ทำอาชีพที่เกี่ยวกับอสังหาบ้านที่ดินรถยนต์โดยเฉพาะงานขายนะคะ เป็นเซลล์เป็นนายหน้าไปเจรจาติดต่อก็จะได้ยอดขายทะลุเกินเป้าเลยทีเดียว ปิดการขายได้ได้ยอดขายไปตามเป็นไปตามเป้าหมายที่วางแผนเอาไว้นะคะ อาชีพนักดารานักแสดงจะโดดเด่นมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักมากขึ้น รวมถึงอาชีพที่ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัว งานที่ต้องใช้ฝีมือทักษะต่างๆ จะมีผลงานออกมาดี มีคนมาซื้อผลงานของคุณนะคะ สร้างเงินสร้างรายได้มากมาย เป็นช่วงกอบโกยความสำเร็จเลยก็ว่าได้ จะเดินทางไปติดต่อเจรจาธุรกิจการค้าการขายที่ไหนก็ตาม ก็จะได้ข้อตกลงได้เซ็นสัญญาได้งานนะคะ ได้ร่วมหุ้นลงทุนกัน ได้หุ้นส่วนที่ดี มีโอกาสก้าวหน้าในการทำงานมากๆและการประกอบธุรกิจต่างๆ โดดเด่นมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะการพูดการเจรจา มีทักษะในการพูด พูดแล้วคนเชื่อถือเกิดความสำเร็จ จะนำโชคลาภเงินทองและความโชคดีมาสู่ตัวคุณ พูดแล้วรวยนะคะ ดังนั้นเราควรพูดแต่สิ่งที่ดีๆ เราพูดดีเราก็จะได้เป็นอย่างนั้นนะคะ ถ้าเราพูดไม่ดีเราก็จะเป็นอย่างที่พูด ดังนั้นพูดดีเข้าไว้นะคะ พูดดีเป็นสีแก่ตัว และมีเสน่ห์กับคนรอบข้างมากๆ มีแต่คนรักคนเมตตา มีแต่คนอยากเข้ามาช่วยเหลือเรานะคะ การทำงานในช่วงนี้ก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคอยู่บ้าง จนเกิดความเครียดความกดดันแล้วก็ความเบื่อหน่าย ก็มันก็ผสมผสานกันไปนะคะ แต่เราก็ต้องอดทนให้มากๆ ค่อยๆแก้ไขปัญหาต่างๆนั้นไปทีละอย่าง ด้วยความแบบใจเย็นๆ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะค่อยๆดีขึ้นเองนะคะ บางทีปัญหาเล็กๆเนี่ยเรามักจะทำให้มันเป็นปัญหาใหญ่ บางทีทางแก้ปัญหาเนี่ยมันง่ายนิดเดียวเอง เพียงแต่ว่าคุณจะมองเห็นมันหรือเปล่านะคะ เมื่อมีปัญหาเข้ามานะ ตัวเราก็อย่าตื่นเต้นเกินเหตุนะคะ พยายามมีสติให้มากๆ แล้วคุณจะเจอทางแก้ไขของปัญหานั้นๆได้อย่างง่ายดาย งานบางอย่าง งานบางอย่างเนี่ยเราก็ต้องขอความร่วมมือจากคนอื่นด้วย อย่าคิดไป อย่าคิดไปเองนะคะ ว่าเขาจะไม่ช่วยคุณ ทุกคนน่ะย่อมอยากให้งานออกมา มีผลงานที่ดีนะ งานสำเร็จเพื่อบริษัทแล้วก็เพื่อองค์กรนะคะ อย่าเกรงใจ อย่ากลัวเสียฟอร์มนะ การทำงานเป็นทีมจะทำให้งานสำเร็จได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ทุกคนพร้อมช่วยเหลือคุณอยู่แล้วนะ ส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็มีโอกาสเติบโตได้ขยับขยายกิจการให้ใหญ่ขึ้น มีโอกาสได้ลงทุนหรือทำธุรกิจอะไรใหม่ๆ มีช่องทางทำเงินเพิ่มขึ้น มีโอกาสทางด้านการงานมาเสนอให้กับคุณมากมายนะคะ มีคนมาจ้างงานคุณ เพราะว่าเขาชอบในผลงานของคุณและก็ความสามารถ ก็ขอให้คุณเวลาที่รับงานอะไรมาทำเนี่ย ก็ขอทำให้เต็มที่ทำให้สุดความสามารถนะคะ ขอให้มีความตั้งใจแน่วแน่ที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำด้วยความมุ่งมั่นอดทนพยายามไม่ย่อท้ออะไรง่ายๆ ก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะคะ ส่วนเรื่องของการเรียนนะ นักเรียนนักศึกษาช่วงนี้ก็ต้องขยันให้มากๆนะคะ เพราะว่าความสำเร็จกำลังรอคอยคุณอยู่ข้างหน้า แม้จะเป็นช่วงปิดเทอมนะ ก็ต้องไขว่คว้าหาความรู้อยู่เสมอ อย่าหยุดที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ หมั่นทบทวนบทเรียนอยู่เป็นประจำ โรงเรียนพิเศษบ้างนะ อย่าปล่อยเวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ อย่าเล่นมือถือไปวันๆแบบไม่มีประโยชน์นะคะ หาอะไรที่มันแบบดีกับตัวเองทำจะดีกว่า หรือหาแรงบันดาลใจนะคะ เพื่อเป็นแรงขับเคลื่อนให้เราอยากที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียน ในระหว่างนี้ก็ลองค้นหาตัวเอง ลองหาสิ่งที่คุณสนใจ สิ่งที่คุณชอบ ถ้าคุณทำแล้วมีความสุข เราก็มุ่งมั่นตั้งใจในสิ่งนั้นๆไปเลยนะคะ เลือกเรียนในสายวิชาที่เราชอบ ถ้าเราได้เรียนในสิ่งที่เราชอบเนี่ย เราก็จะมีความสุขกับมัน และทำมันออกมาได้ดี มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ แล้วความสำเร็จเนี่ย มันก็จะไม่ไกลเกินเอื้อม เรียนไม่เก่งไม่เป็นไรนะ เราก็ต้องมีความพยายามให้มากกว่าคนอื่น พยายามไม่พอนะคะ ต้องมีความอยากที่จะพยายามด้วยนะ อยากที่จะทำจริงๆด้วย ถึงจะสำเร็จนะคะ ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่ใจ ขอให้ใจสู้นะคะ ความใจสู้เนี่ยจะทำให้คุณชนะและก็สำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่างเลย มันไม่ยากเกินความสามารถคุณไปได้นะคะ สู้ๆนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับนักเรียนนักศึกษาทุกๆท่าน เดี๋ยวเรามาต่อในเรื่องของการเงินนะคะ แปดเหรียญนะคะ The Sun แปดไม้เท้า Tower หกไม้เท้า ถือได้ว่างานคือเงิน เงินคืองานนะคะ การทำงานจะทำให้มีรายได้เข้ามามากมาย มีรายได้ใหม่ๆเข้ามาอยู่เสมอ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปเสียหมดนะคะ สิ่งที่คุณลงทุนไว้จะได้ผลกำไรผลตอบแทนที่ดีกลับมา ลงทุนลงแรงอะไรไว้ไม่เสียเปล่านะ เห็นเงินอย่างแน่นอน การเงินโดดเด่นดีมากๆเลยนะคะ เงินจะเข้ามาหาคุณมากมายนะ หลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย ก็มาจากหลายทิศหลายทาง ถือว่าการเงินอูฟูดีมากๆนะคะ สำหรับชาวราศีมีน เงินเข้ามามากขึ้นนะ คุณจะร่ำรวยขึ้น มีความเป็นอยู่ที่สุขสบายมากขึ้น มีโอกาสได้เงินก้อนโตจากความสามารถที่โดดเด่นของคุณ หากมีเรื่องตัดสินใจ อะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่จะเป็นผลดีต่อตัวคุณ ส่วนการเดินทางจะก่อให้เกิดความโชคดี เดินทางไปเจรจาธุรกิจก็จะได้รับความสำเร็จได้เงินได้ทองกลับมา มีชื่อเสียงนะคะ ผลงานของคุณได้รับการยอมรับ จะมีคนมาจ้างงานนะ จะได้ค่าตอบแทนที่มันเกินคุ้มเลยทีเดียว ถือว่าเป็นช่วงของการเงินขาขึ้น ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ เป็นช่วงกอบโกยรายได้เลยก็ว่าได้ แต่คุณต้องขยันเข้าไว้นะ ขยันทำมากก็จะยิ่งได้เงินมาก แม้จะเหนื่อยแล้วก็ดูวุ่นวายสักหน่อยนะคะแต่เมื่อได้เงินมาแล้วอะคุณก็จะหายเหนื่อยโดยทันที เห็นเงินเข้ามาเนี่ยคุณจะหายเหนื่อยแล้วนะคะ ช่วงนี้จะมีค่าใช้จ่ายจุกจิกเกิดขึ้นมากมายอยู่เหมือนกัน คุณก็ต้องบริหารการใช้จ่ายเงินให้ดีด้วยนะคะ เงินเข้ามาเยอะก็จริง แต่ก็มีเรื่องให้จ่ายออกไปเยอะอยู่เหมือนกัน อย่าใช้เงินเกินตัวด้วยนะคะ เพราะอาจจะมีอาจจะ หรือบางทีเนี่ยมันอาจจะมีเหตุให้ต้องใช้เงินอย่างกระทันหันก็ได้เราไม่รู้หรอกนะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ เราก็ต้องเก็บเงินเอาไว้ใช้บ้าง เอาเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินด้วยนะคะ หรือคุณอาจจะเสียเงินไปกับการซ่อมแซมต่อเติมบ้านนะคะ บางคนอยากที่จะรีโนเวทบ้านเก่านะคะ อาจจะทาสีใหม่ซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ ทำให้บ้านดูดีน่าอยู่มากขึ้น หรือหมดเงินไปกับการเดินทางท่องเที่ยวนะคะ เที่ยวต่างจังหวัดไปเยี่ยมญาติพี่น้องไปร่วมงานสังสรรค์ต่างๆรวมทั้งงานบุญงานขึ้นบ้านใหม่ต่างๆด้วยนะคะ ก็หมดเงินไปกับพวกการเข้าสังคมเยอะอยู่เหมือนกัน บางทีนะเราก็ทำเพื่องานเพื่อความมีหน้ามีตาในสังคมนะคะ หมดเงินไปกับการซื้อความสุขให้กับตัวเองมันก็มีบ้างนะคะ บางทีทำงานเหนื่อยๆเราก็อยากอยากที่จะกินอาหารดีๆ ได้ใช้ของที่มันมีคุณภาพ แต่ก็อย่าใช้เงินเกินกำลังตัวเองนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เดินทางไปไหนมาไหนก็ระวังพวกของมีค่าด้วยเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ขโมยขโจรเยอะ รวมถึงคุณอาจจะไปลืมเงินลืมของมีค่าไว้ที่ไหนนะคะ ทางที่ดีไม่ควรพกพวกของมีค่าออกไปข้างนอกดีที่สุดนะ ป้องกันตัวเองไว้ก่อนดีกว่านะคะ และการจะจ่ายเงินอะไรออกไปเนี่ย อยากให้คุณคิดสักนิดนะคะว่าจะจ่ายเงินเนี่ย สิ่งที่เราจะจ่ายไปเนี่ย สิ่งที่เราได้มาเนี่ยมันคุ้มค่าไหม คุ้มราคาหรือเปล่านะคะมีสติให้มากๆ อย่าใช้จ่ายเงินตามอารมณ์ด้วยนะคะ ไม่ประมาทเป็นดีที่สุด จะได้ไม่มีปัญหาการเงินในอนาคต ส่วนเรื่องของโชคลาภการเสี่ยงโชคนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีโชคลาภมาแบบมาแรงแซงทางโค้งเลยทีเดียวนะคะ โชคลาภโดดเด่นดีมากๆ จะได้เงินก้อนโตจากการทำงาน การลงทุนในรูปแบบต่างๆ ก็จะให้ผลกำไรที่ดีนะคะ ลูกหนี้ที่เคยยืมเงินเราไปเนี่ยก็จะนำเงินมาคืนให้เรานะคะ มีโอกาสได้เงินพิเศษเงินค้างจ่าย หรือการเดินทางนะคะ จะเกิดความโชคดี มีโชคทาง มีโชคลาภทางการเงินจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย รวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือก็จะประทาน โชคลาภความโชคดีมาสู่ตัวคุณนะคะ มีโชคมีลาภแบบไม่คาดฝันได้ บางทีก็ได้เงินมาแบบฟุกๆนะคะ เงินเข้ามาดีจนหลายคนอิจฉาเลยทีเดียว มีโอกาสได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่นะคะ อาจจะหมายถึงบ้านที่ดินคอนโดรถยนต์ก็ได้ แต่ก็อย่าหลงระเริงกับคำทำนายของอาจารย์มากเกินไป คุณก็ต้องทำงานด้วยนะ ต้องแสวงหาความสำเร็จด้วยตัวของคุณด้วย แล้วโชคลาภเงินทองความมั่งคั่งร่ำรวยก็จะมาหาคุณอย่างแน่นอน ได้เงินมาแล้วก็ต้องรีบแบ่งเงินไปทำบุญทำทานบ้างนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดทุกขลาภความทุกข์ใจต่างๆ รวมทั้งเพื่อลดเคราะห์กรรมต่างๆ ให้เบาบางลงได้นะคะ เดี๋ยวมาตอนเรื่องของความรัก อัศวินถือถ้วยนะคะ สองเหรียญ เด็กถือไม้เท้า สามดาบ คิงถือถ้วย มาเริ่มกันที่คนที่มีคู่รักมีแฟนแล้วหรือว่าแต่งงานแล้วนะคะ ความรักของคู่รักชาวราศีมีนค่อนข้างสดใสดีมากๆ แม้จะอยู่ไกลกันก็มีโอกาสได้เดินทางมาหากันมาเจอกัน หรือโทรหากันบ่อยขึ้นนะคะ แม้ต่างคนต่างทำงานไม่ค่อยมีเวลา อาจจะด้วยหน้าที่ความรับผิดชอบของแต่ละคน แต่ก็พยายามโทรให้กำลังใจซึ่งกันและกันโดยตลอด ยังไงก็พยายามเข้าใจกันให้มากๆนะคะ อาจจะมีละเลยการเอาใจใส่ต่อกันบ้าง ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน ก็พูดคุยทำความเข้าใจกันให้ดี เพื่อไม่ให้ผิดใจกันในเรื่องนี้ ความเชื่อใจความไว้วางใจเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ใครที่เพิ่งคบกันได้ไม่นานนะคะ ก็อาจจะต้องศึกษาดูใจกันไปก่อน เพราะว่ามีอะไรหลายอย่างที่ยังคงต้องปรับตัวเข้าหากันอีกเยอะ ความรักบางทีก็ต้องใช้เวลานะคะ บางอย่างมันก็ยังดูคลุมเครือยังไม่ชัดเจน ยังไม่ค่อยมีความมั่นใจต่อกันนัก ก็ต้องศึกษาดูใจกันอีกหน่อย อย่ารีบร้อนนะ ความรักอะจะใจร้อนไม่ได้นะคะ หรือคุณสองคนอาจจะคบกันแบบรักเผื่อเลือก ยังอยากหาตัวเลือกอื่นที่ดีกว่าก็ได้ ใครก็อยากได้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองทั้งนั้นนะคะ แต่ถ้าต่างคนต่างโสดก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเรายังมีสิทธิ์ที่จะเลือกได้ แต่ก็อย่าไปผิดศีลธรรมไปเป็นมือที่สามของใคร มันไม่ดีแน่ๆนะคะ อย่าทำโดยเด็ดขาด ส่วนคู่ไหนที่คบหากันมานานแล้ว ก็อาจจะมีการพูดคุยวางแผนมั่นหมายแต่งงานกันก็ได้ เริ่มวางแผนอยากสร้างครอบครัวร่วมกัน ต่างคนก็ต่างแน่ใจแล้วนะคะ คบใจกันมานานแล้วนะ ก็อยากที่จะสร้างครอบครัวที่มีความสุขด้วยกัน ก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะคะ ก็ขอให้รักกันยืนยาวต่อไป ส่วนคู่รักที่แต่งงานแล้วนะคะ คุณทั้งคู่ก็เริ่มมีการวางแผนอยากจะมีลูกมีบุตร เริ่มอยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบที่ประกอบไปด้วยพ่อแม่ลูก แต่ถ้าคู่ไหนที่มีลูกยากเนี่ยก็อาจจะได้สัตว์เลี้ยงน่ารักน้องหมาน้องแมวมาเลี้ยงแก้เหงาก็ได้ ยังไงก็ระวังในเรื่องของ จะมีคนมาแทรกแซงความสัมพันธ์ของคุณสองคนด้วยนะคะ แต่ถ้าคุณสองคนนะมีความหนักแน่นต่อกัน ก็ไม่มีอะไรจะมาทำลายความรักของคุณสองคนได้ รักกันยืนยาวต่อไปนะคะ ส่วนคนโสดชาวราศีมีน ช่วงนี้ก็ค่อนข้างมีเสน่ห์เอาเหมือนกันนะ จะมีคนเข้ามาชอบ มามอบความรู้สึกดีๆให้ อาจจะมีพ่อสื่อแม่สื่อมาช่วยให้รู้จักกัน หรือการเดินทางจะทำให้เจอกันก็ได้นะคะ มีโอกาสพบรักจากคนแดนไกล หรือเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาอยู่คนละที่คนละจังหวัดก็ได้ หรืออาจจะเป็นรักต่างวัยที่อายุห่างกันมาก แต่มันก็ไม่เป็นอุปสรรคในการคบหากันเลยนะคะ หรืออาจจะรู้จักกันผ่านสื่อออนไลน์ในโลกของโซเชียล แม้จะอยู่ไกลกันแค่ไหนเนี่ย ด้วยบุญภาวาสนาที่มีต่อกันทำให้ได้มาเจอกัน ได้มารู้จักกันนะคะ ก็มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ได้อยู่เหมือนกัน คนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่ใช่ คนที่มีศีลเสมอกับคุณก็ได้ ถ้าคุณอยากมีใครเข้ามาในชีวิต ตัวคุณนะก็ต้องเข้าสังคมบ้างนะ อย่าปิดกั้นตัวเองก็ต้องเปิดใจ พาตัวเองไปพบปะพูดคุยสังสรรค์บ้างนะคะ ก็มีโอกาสสูงที่จะเจอคนที่เหมาะสมกับคุณหรือทำตัวเองให้น่าสนใจให้น่าค้นหา เพื่อสร้างเสน่ห์ดึงดูดให้คนเข้าหาก็ได้นะคะ แต่บางคนนะ คนโสดชาวราศีมีนบางคนก็ยังไม่พร้อมที่จะมีใครเข้ามาในตอนนี้นะคะ อยากไปมุ่งมั่นเรื่องอื่นก่อน อันนี้ก็แล้วแต่คุณตัดสินใจนะคะ บางคนถอดใจในเรื่องของความรักนะ ไม่ได้สนใจแล้วนะคะ ขอไปทำอย่างอื่นดีกว่า ถ้าถึงเวลาที่เหมาะสมคุณก็จะได้เจอคู่แท้เองโดยที่คุณไม่ต้องไปขวนขวายหาเลย แต่ยังไงซะนะคะ ก็จะมีคนเข้ามานะ ถ้าคนที่คุยด้วยเนี่ยไม่ใช่ มันก็ยังมีคนใหม่ๆเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องกลัวเรื่องความรักเนี่ยไม่เคยจางหายไปจากชีวิตคุณอย่างแน่นอน เดี๋ยวเรามาปิดท้ายในเรื่องของสุขภาพกันนะคะ Judgment หนึ่งไม้เท้านะคะ Justice เรื่องสุขภาพช่วงนี้ของชาวราศีมีน ก็ต้องระวังโรคเก่าที่คุณเคยเป็นจะกลับมากำเริบอีกครั้งนะคะ ก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวคุณให้ดี หลีกเลี่ยงพฤติกรรมเดิมๆที่มันสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆ ทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ หาเวลาออกกำลังกายบ้าง ระวังโรคที่เกี่ยวกับช่องท้อง โรคกระเพาะอาหาร ลำไส้อักเสบ ท้องอืดท้องเฟ้อ พวกอาหารไม่ย่อยนะคะ อย่าทานอาหารมากเกินไป หรือทานอาหารเร็วเกินไปนะคะ บางคนเนี่ยกินไวมากนะ เคี้ยวไม่กี่คำก็กลืนแล้วนะคะ เพราะว่าจะรีบไปทำงาน อันนี้ก็เป็นพฤติกรรมที่สุ่มเสี่ยงที่จะทำให้เกิดโรคได้ โรคเก่าเนี่ยมันจะกลับมาได้นะคะ แถมบางทีโรคใหม่มันก็จะมาเพิ่มอีกนะ เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องเริ่มหันมาดูแลสุขภาพของตัวเองอย่างจริงจังได้แล้วนะคะ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากช่อง Kanda Payakorn นะคะ นี่ก็เป็นดวงชะตาของชาวราศีมีน ประจำเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง Kanda Payakorn ฝากกดติดตามกดถูกใจแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะไม่พลาดการพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือน และหลังจากที่ทุกคนได้รับชมการพยากรณ์ในคลิปนี้แล้ว ตัวอาจารย์เองไม่ได้คาดหวังนะคะว่าการพยากรณ์จะตรงกับทุกๆคน แต่อยากให้ทุกคนรับฟังเป็นแนวทางอย่าไปงมงายนะคะ ให้นำคำแนะนำดีๆไปปรับใช้ในชีวิต ฟังแล้วก็เกิดกำลังใจนะ เพื่อพร้อมต่อสู้กับปัญหาและก็อุปสรรคที่มันเข้ามาในชีวิตต่อไป แล้วก็ในเดือนเมษายนนี้นะคะ มีวันปีใหม่ไทย ก็คือวันสงกรานต์ อาจารย์ขออวยพรให้ทุกท่านจงมีความสุขกายสุขใจ ประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีในชีวิต ขอให้คลายทุกโศกนะคะ ปลอดโรคพ้นภัย มีโชคมีลาภมากมาย ได้เงินทองที่หวังไว้ ขอให้พระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย คุ้มครองคุณและครอบครัว แคล้วคลาดปลอดภัย ไม่เจ็บไม่จน มีความสุข เฮงเฮงรวยรวยกันทุกคน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ